เพิ่งรู้ว่าเหนื่อยแค่ไหน ที่ต้องใช้ชีวิตลำพัง ฟ้าทุกเช้ามันอ้างว้าง ตั้งแต่เธอจากไป ชีวิตต้องเดินก็รู้ แต่ไม่รู้จะเดินเพื่อใคร ดาวบนฟ้าคว้ามาได้ ใครจะร่วมชื่นชม ยามค่ำคืนยังยืนมองขอบฟ้า เธอ
แม่เห็นแป้งแล้วคิดถึงอะไรนะ
ฉัน
คิดถึงหนูตอนเด็ก
ทำไมอ่ะ
คิดถึง
ทำไมถึงคิดถึงหนูตอนเด็ก
ๆนึกถึง
ๆล่ะแป้งเนี่ยเหรอ
เออหนูใช้ตอนเด็กๆ
แล้วแม่ก็ทาให้หนู
วันที่มัน
แล้วตอนเนี้ย
หนูถ่ายแม่
อ๋อสลับกันเนี่ย
เออ
อ่าสลับกันแม่กลับไปเป็นเด็กอีกรอบเนี่ย
เธอได้ยินฉันไหม อยู่แห่งไหน หัวใจมีแต่เธอ เพิ่งรู้ว่ากอดมันหวาน เมื่อเธอนั้นไปไกลลับตา ใช้ทั้งสองมือไขว่คว้า คงไม่มีค่าใด